สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานการกระทำสุดเสื่อมที่เกิดขึ้นในศาสนจักรคาทอลิกของสหรัฐอเมริกาที่มีการระบุว่ามีบาทหลวงมากกว่า สามร้อย รายในรัฐเพนซิลเวเนียถูกกล่าวหาว่าทำการล่วงละเมิดทางเพศเด็กมากกว่า หนึ่งพัน คนในช่วงเจ็ดทศวรรษที่ผ่านมาแต่บาทหลวงเหล่านั้นส่วนใหญ่ต่างหลบหนีความผิดไปได้จากการเสียชีวิตหรือไม่กรณีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กที่เกิดขึ้นได้ถูกปล่อยเลยไปจนคดีหมดอายุความคณะลูกขุนรัฐเพนซิลเวเนียเป็นผู้เปิดเผยเรื่องนี้ในรายงานที่ออกมาเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นรายงานที่สะท้อนให้เห็นถึงการปฏิบัติในทางที่ผิดในศาสนาจักรสหรัฐที่ครอบคลุมมากที่สุดนับจากบอสตันโกลฟสื่อท้องถิ่นที่ได้เปิดโปงการล่วงละเมิดทางเพศเด็กของบาทหลวงหลายคนในรัฐแมสซาชูเซตส์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และอยากสะท้อนให้เห็นถึงการปกปิดเรื่องราวอื้อฉาวอย่างเป็นระบบของฝ่ายศาสนาจักรตามการรายงานคณะลูกขุนได้ใช้เวลาในการสอบสวนทุกเขตปกครองยกเว้นสองเขตในรัฐเพนซิลเวเนียเป็นเวลาสองปีทำให้พบพยานหลายสิบปากและเอกสารข้อมูลของศาสนจักรราว ห้าแสน หน้าที่ระบุถึงข้อกล่าวหาที่น่าเชื่อถือได้ต่อการกระทำผิดของบาทหลวงกว่า สามร้อย คนโดยมีเด็กที่ตกเป็นเหยื่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศราวกว่า หนึ่งพัน คนที่ระบุตัวได้แต่จำนวนที่แท้จริงของเหยื่อเหล่านั้นมีนับหลายพันคนแต่ข้อมูลประวัติของเด็กเหล่านั้นได้สูญหายไปหรือไม่ก็ไม่กล้าออกมาเปิดเผยตัวตนส่งผลให้นายจอร์จ ชาปิโรอัยการสูงสุดของรัฐเพนซิลเวเนียชี้ว่าศาสนจักรเพิกเฉยต่อข้อกล่าวหาที่เชื่อถือได้เหล่านี้เป็นเวลาหลายปีจนบาทหลวงได้เสียชีวิตในระหว่างการรอไต่สวนคดีขณะที่ข้อมูลจากองค์กรตรวจสอบบาทหลวงระบุว่ามีบาทหลวงคาทอลิกในประเทศสหรัฐราว ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่น คนที่ถูกกล่าวหาในกรณีล่วงละเมิดทางเพศแต่มีเพียงไม่กี่ร้อยคนที่ถูกดำเนินคดีและถูกตัดสินว่ากระทำผิดและได้รับโทษจำคุก